การให้สัมภาษณ์ของคุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขให้สัมภาษณ์ในรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นะคะนี่ต้องให้เครดิตเขาเพราะว่าให้สัมภาษณ์เดี๋ยวเรื่องนี้เป็นประเด็นสำคัญ เรื่องของ จำนวนปริมาณของวัคซีนที่แอสตราเซเนกาจะส่งให้กับเรา จากที่เราท่องได้เลยว่า 61 ล้านโดสจะมาในสิ้นปีนี้ คุณสาธิตบอกว่าเขาขอเลื่อนเป็นพฤษภาคมปีหน้าค่ะ
หมายถึงกว่าจะครบ
กว่าจะครบ
61 ล้านเนี่ยนะ
ขยับออกไปอีกครึ่งปีเลยทีเดียวเนี่ยนะคะ
ฮะ
คุณสาธิตบอกแบบนี้บอกว่าประเด็นเรื่องวัคซีนยี่ห้อแอสตราเซเนกาที่ทางการไทยจัดหาอยู่ และเป็นที่รับรู้ว่าจะต้องส่งมอบให้ครบ 61 ล้านโดสในสิ้นปีนี้ ตนยอมรับว่าจะมีความคลาดเคลื่อน โดยจะมีการส่งมอบวัคซีนครบในเดือนพฤษภาคมปีหน้าค่ะ โดยในสัญญาไม่ได้ระบุเวลาชัดเจน แต่อาจมีเพียงจำนวนวัคซีนทั้งหมดที่จะส่งมอบ เป็นแผนที่มีการพูดคุยกันโดยการเน้นการเจรจา ต้องเรียนว่าสงครามวัคซีนในช่วงเวลานี้เป็นอำนาจของผู้ขาย ฉะนั้นการกำหนดในสัญญาต่างๆ เขาจะไม่ค่อยผูกมัดเรื่องของเวลา เหมือนสั่งซื้อแล้วฟ้องบังคับชำระหนี้อาจจะมีปัญหานิดหน่อย แต่เราก็จำเป็นอันนี้เป็นกรอบเวลา แต่ถ้าเขาผลิตได้มากก็จะส่งได้ทัน เหมือนกับ2ส่วนที่ตนชี้แจง ก็เป็นกรอบการจัดหาวัคซีนตามจำนวนที่ต้องการ แต่ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขต่างๆ ต้องยอมรับร่วมกันว่าโควิดกับสถานการณ์วัคซีนมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา จึงมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาค่ะ ส่วนการตั้งกรอบคือการตั้งไว้ให้กรมควบคุมโรคและสถาบันวัคซีนแห่งชาติไปจัดหาวัคซีนภายใต้เงื่อนไขความเปลี่ยนแปลง เช่น สมมุติในปี 65 ตั้งกรอบไว้แต่ว่าไวรัสเกิดการกลายพันธุ์ อย่างปัจจุบันที่มีเดลต้าแต่ที่อเมริกาก็ยังมีสายพันธุ์แอปซิลอนอีก อนาคตก็อาจจะมีวัคซีนที่ผลิตมาเพื่อรับมือกับไวรัสกลายพันธุ์อีก จึงต้องมีกรอบกว้างๆเอาไว้ปฏิบัติ ยืนยันว่าแอสตราเซเนกายืนยันนะคะว่าจะส่งมอบวัคซีนให้ไทย 40% ของกำลังการผลิต ซึ่งขณะนี้ที่แจ้งมามีกำลังการผลิตอยู่ที่ 15 ล้านโดสต่อเดือน แต่ในอนาคตอาจมากขึ้น ซึ่งก็ต้องไปเจรจากับทางแอสตราว่าในสถานการณ์ที่เราต้องการวัคซีนอย่างมาก เพราะผู้ติดเชื้อในกรุงเทพกับปริมณฑลสูงขึ้นแล้วก็มีคนเสียชีวิตกันเยอะ จึงต้องการวัคซีนมาหยุดยั้งการระบาดนี้ และกระจายไปในทุกคนในประเทศ ดังนั้นจึงต้องการวัคซีนแอสตราเซเนกาในช่วงเวลานี้ค่ะจำนวนตามที่ได้มีการคุยกันได้มากับวัคซีนตัวอื่นด้วย เช่นที่มีการเก็บตัวอย่างข้ามมาจากซิโนแวคมาแอสตราเซเนกาที่จะสามารถป้องกันเดลต้าได้ประมาณ 60-70% ตรงนี้ก็จะเอามาบริหารจัดการด้วย แต่ว่า ทางคุณสาธิตก็บอกว่า เรื่องของการจะไปพูดคุยหรือไปเจรจากับเขาเนี่ยนะคะ หลังจากที่มติของคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติเมื่อ 14 กรกฎาคม เสนอให้มีการควบคุมการส่งออกวัคซีนแอสตราเซเนกาเรื่องนี้เนี่ยเขาก็ถามว่าความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว คุณสาธิตก็บอกว่าต้องเข้าใจว่าเราเน้นการเจรจาค่ะ เพราะแต่ละฝ่ายมีข้อจำกัด แต่เราต้องเน้นความเดือดร้อนของประชาชนของเราเป็นหลัก ฉะนั้นได้มอบให้กรมควบคุมโรคกับสถาบันวัคซีนไปเจรจาให้ดีที่สุด ว่าเป้าหมายที่เราอยากได้เป็นไปได้ไหมอย่างไร แล้วจะเป็นเมื่อไหร่ แล้วจะมีการสลับอย่างไรกับประเทศไหนไหม เช่น สถานการณ์ประเทศอื่นมีวัคซีนตัวอื่นมาแล้วยังไม่ต้องการเอามาให้เราก่อนได้ไหม สลับกันไปมา ก็จะบริหารตรงนี้อย่างเต็มที่นะคะ โดยแม้ไทยจะพอมีอำนาจตามกฎหมายในการจำกัดการส่งออกยาหรือวัคซีน แต่การใช้อำนาจบางครั้งก็ไม่ได้ผล แต่เพื่อเป้าหมายสูงสุดบางครั้งก็อาจจะต้องใช้ในสถานการณ์ที่เหมาะสม แต่สำหรับสังคมไทย ตนคิดว่าความเชื่อมั่นสำคัญที่สุด และการให้ข้อมูลที่โปร่งใสและเป็นจริง ไม่ว่าสถานการณ์อย่างไร ซึ่งโดยส่วนตัวมองว่ากระทรวงสาธารณสุขได้สื่อสารอย่างชัดเจน แต่อาจจะเป็นกรอบหรือเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนที่ต้องมาดูกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับทีนี้